Let's go สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีนะฮะใน Destroy All Human และตอนนี้เราก็อยู่ในภารกิจ The Mutant Minions เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับลุงพีก็จะเล่นไปด้วยแปลไปด้วยพากย์ไปด้วยถ้าเกิดว่าพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยเพราะเล่นเหมือนสมัยก่อนตั้งแต่เล่น จี ที เอ ห้า เลยก็ว่าได้ Yuri is master ไอ้บ้าผิดเกม ข้อมูลที่แกได้มาจากการค้นคว้าของมนุษย์แล้วก็รู้สึกว่ามันกำลังวิจัยอะไรบางอย่างอยู่ที่มันได้มาจาก ดี เอ็น เอ ของเราเพราะฉะนั้นเราต้องรีบจัดการเอาสมองพวกผอมพวกมันมาก่อนโอเคไปบุกเข้าไปในฐานของมันเราไปเอาของมันมาแสดงว่าพวกมันทำสำเร็จแล้วสินะพวกมันเอาสมองของเราไปแยก extract brain ออกมาเอาละก่อนอื่นเราต้องกระโดดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ฮัจโฮนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ยแฮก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  เรียบร้อยดีมากเลยคริปโตเราแปลงร่างเป็นวัวได้ไหมแปลงร่างเป็นวัวแล้วก็เดินไปแบบว้า เอาไปสิครับ เสียงรอลิฟ <laughs> เฮ้ย มนุษย์มันกำลังใช้พลังของฟิลรอนอย่างนั้นเหรอเราต้องทำลายแลบของพวกมันเออพยายามอย่าเข้าไปอ้า ทำอะไร เทคโนโลยีของฉันแกเอามาทำอย่างนี้ไม่ได้เทคโนโลยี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 ฉันเทคโนโลยีฉันเทคโนโลยีฉัน ฆ่าพวกมนุษย์ไก่พันธุ์ซะ เออมนุษย์ไก่พันธุ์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 เหรอฮะ แกคิดว่าแกคือเอ็กเบดอ๋อแต่เวลาทำลายที่นี่ทิ้งซะ เออ เปิดเพลงเว้ย ออกไปนี่จะไปจัดการเองนี่ซะหน่อยนี่ <laughs> รำคาญเอาละ เออเออเออทำลายหมดนี่ไปเอานี่ไปเยี่ยมไปเลยคริปโต ชนะแล้ววู้ฮู้ Food Drive Sabotage ไม่มีอีกต่อไปสำหรับคนหัวล้านวัดอะไรวะเนี่ย เอาล่ะภารกิจต่อไป The Wrong Stuff Let's go Uncle Sam New Pan Am ลุงแซมกับเครื่องบินใหม่ของเขาอย่าบอกนะว่าแกเอาเทคโนโลยีของฉันไปสร้างเป็นเครื่องบินใหญ่แล้ว ถึงเวลาที่เราจะจัดการค่ายทหารแล้วล่ะฉันอยากให้แกเข้าไปสอดแหนมเอ้ยสอดแนมเข้าไปดูสิว่ามันกำลังวางแผนอะไรกันอยู่ไม่ต้องห่วงพอกเดี๋ยวฉันจะจัดการไอ้พวกลิงจอที่เป็นชาญฉลาดครั้งสุดท้ายที่ฉันจัดการไปก็แบบนั้นแหละนะไม่ต้องห่วงนะ เอาละได้เวลาเข้าไปในฐานไปดูซิว่าเราจะเจอสตีฟโรเจอร์กับโทนี่สตาร์คที่ย้อนเวลากลับมาในยุคนี้หรือไม่ <laughs> รอรอรถผ่านก่อนรอรถผ่านก่อน เอ๊ะไม่มีใครเห็น Officer scan สแกนสมองของเจ้าหน้าที่ โอ้นางพยาบาลสวยจัง รู้สึกว่าครูปรับของแกกำลังมาที่นี่นี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ถ่ายรูปล้อเล่นหมายถึงจัดการมันเขาบอกให้เราขึ้นไปบนหลังคาโดยไม่ถูกจับนี่ไงวิธีขึ้นหลังคาแบบไม่ถูกจับ เอ เรียบร้อย อ๋อนี่ไง
Isn't ready yet.
ยังไม่พร้อมอีกเหรอ
thirteen was working just
เอ็กซ์สิบสาม ทำงานได้ดีนะถ้าเกิดทดสอบครั้งที่แล้วอ่ะ
You, uh...
ก็ยังมีเอ่มคือมีเหตุขัดข้องนิดหน่อยครับ อะไรวะ
Hiccups.
เหตุขัดข้องเหรอ
Headed here right now.
อาร์มคริสกำลังมาที่นี่แล้วตอนนี้อยากให้รู้ว่ามันใช้งานได้แล้วตอนนี้แกกำลังบอกว่าใช้งานไม่ได้เหรอผมกำลังเออดูตรวจสอบอยู่ครับอ้าวเฮ้ยระเบิดเฉย
I'll give you a set.
เออฉันจะให้นายจัดการทีหลัง
Damn agency up
ถ้าเกิดว่าแกพาเอเจนซี่มาที่นี่
gross incompetence.
เฮ้ยรับไม่ได้อย่างไรใหญ่หลวง
Why don't you show your guests?
เออทำไมคุณไม่แสดงให้แขกเห็นเลยว่านี่ เนี่ยนุกเนี่ยเอานิวเคลียร์โชว์เลย
I didn't pay forty.
ฉันไม่ได้จ่ายสี่สิบล้านดอลลาร์
Goddamn.
เพื่อมาดูการทดสอบนิวเคลียร์นะ ฉันจ่ายไปเพื่อฉันอยากจะดูเครื่องบินลำใหม่ของฉันบิน
Paid to see. Ah, screw it.
ฉันช่างเหอะฉันจะไปเองฉันจะไป Sector สิบสามด้วยตัวฉันเองฉันจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
General.
เออท่านนายพลครับ ขอบคุณมากพูดแล้วอ่ะ
You don't need to go to Sector.
คุณไม่ต้องไปที่ Sector สิบสามหรอกครับ
We'll go ahead.
เออทุกอย่างจะไปเรียบร้อยได้ดีในการขับขับเคลื่อนครับ
Second ago, you said the X.
อะไรนะเมื่อกี้แกบอกว่า เอ็กซ์ สิบสาม บินไม่ได้แต่ตอนนี้แกบินไปแล้ว
But
ผมว่าจะไม่พร้อมอ่าแต่มันพร้อมไงครับ
we'll go on.
การทดสอบก็ยังตรงไปตามแผนครับ
Trust us.
เชื่อใจผมครับ
Government.
แล้วก็รัฐบาลคริปโต มันถึงเวลาที่เราจะเข้าไปในฐานแล้วละให้เราจัดการพวกนักวิทยาศาสตร์ครับจะว่าไปเดี๋ยวนะนี่อะไรเนี่ยว้าว เขาบอกให้ฆ่านักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ของโปรเจกต์นี้ เรียบร้อยต่อไปจัดการนักวิทยาศาสตร์คนที่สอง แล้วก็เคส drop ครับเรียบร้อยครับเอาจ่าขมครับจ่าขมไปไหนครับไม่ไม่ฝึกพวกเราต่อแล้วครับจ่าขมพอดีเมียเรียกใช้ ฮึบฮับหนึ่งสองฮึบฮับฮับสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งอ่าต่อไปก็ระเบิดนี่เลย เรียบร้อย เอาละทำลายที่นี่ทิ้งซะวู้ฮู้ Let's go วันดีวันดีเอานางพยาบาลไปกิน เอานางพยาบาลไปกิน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมอดีตจ่าขมครับมาที่ที่จอดยานบินแล้วจัดการ เอ็กซ์ สิบสาม ไปเข้าไปข้างใน สวัสดี สวัสดีครับสวัสดี ไอ้บ้านี่มันยานเรานี่หว่า ทำลายทิ้ง ต้นแบบยานเราชัดๆอืมถอดแบบมาจากยานเราชัดๆ อืม มันไส้ใครวะ เอ็ม ไอ บี มา ต้องบินด้วยนี่แล้วล่ะ ได้แกทำเหมือนยานฉันฉันก็จะคืนยานแก รีบไปไปแล้วไปแล้วฮับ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  บายคุณสตาร์คเรามาช้าเกินไป ร้อย ทำให้มันดีทำให้มันเรียบร้อย
We've had a breach.
เรามีการบุกรุกเกิดขึ้นครับ
Small word for a big problem.
เฮ้ยเป็นคำสั้นๆแต่ปัญหาใหญ่ มันมีคนผ่านเข้ามาได้ครับและจัดการที่ยาน บี สิบสองครับ เจ้าเอเลี่ยนเหรอเข้าใจครับเอเลี่ยนครับ
Which means you didn't catch it.
อ่าแสดงว่าแกจับไม่ได้ใช่ไหม
We came pretty close.
เรามาใกล้เกินไปครับแต่ยังจับไม่ได้
Count, agent.
อ่าใกล้ไม่ในนับ agent
It sets foot on base.
ครั้งสุดท้ายที่มันเหยียบไปที่ฐานเราฉันจะต้องการให้มันถูกจับให้ได้แล้วอย่าบอกอาร์มคริสด้วย
Me when you've got it.
เออ เอาละ
Whatever you say.
ได้ครับ อันต่อไปเขามีแผนที่จะจับเราละ ยังไม่จบง่ายๆแน่นอนตอนแรกผมคิดว่าจะจบเร็วๆสุดท้ายเกมนี้ยาวๆผมว่าผมต้องไปฟาร์มแล้วล่ะนะคุณผู้ชม เรียบร้อยกับ Destroy All Human เอาไว้ว่าวันนี้ลุงพีเขาต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับ Destroy All Human ถ้าเกิดว่าลุงพีพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยนะครับไม่ช้าก็เร็วนี้คิดว่าน่าจะจบแล้วล่ะพูดอย่างนี้ยาวเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างเลยครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับบ๊ายบายครับ
Fly to the top. Mm, nobody can push us down. Let's rise like an oak. We fear no wax or any soul.